สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะคะ ชาวมีนจะได้ประสบพบเจอทั้งด้านที่ดี และด้านที่ต้องพึงระมัดระวังค่ะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเน้นพูดถึงด้านที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในด้านดีด้านบวก สมัยก็ได้จัดทำคลิปไปแล้ว อัปโหลดลงในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปรับชมรับฟังกันได้ ชาวลัคนาราศีมีนบางคนจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน บางคนนะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคน บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้สมัยจะหยิบยกสามปัญหาหลักๆที่ชาวมีนมีโอกาสได้เจอค่ะ ชาวมีนบางคนได้เจอแค่ปัญหาเดียวนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอทั้งสามปัญหาที่สมัยได้หยิบยกมาก็เป็นไปได้ ดังนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ อย่าประมาทค่ะ และอย่างไรก็ตามก็ขออวยพรอวยชัย ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษาและคุ้มครองดวงชะตาของคุณค่ะ สำหรับสามสิ่งสามประการที่ชาวลัคนาราศีมีน จะต้องพึงระมัดระวังให้มาก พยายามอย่าให้เกิดขึ้น ประการที่หนึ่ง ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตัวของชาวลัคนาราศีมีนก็คือ ปัญหาทางด้านการเงินค่ะ ก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีการหมุนเงินได้ดีมาก คล่องตัว แต่ในช่วงกลางเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคและปัญหาทางด้านการเงินค่ะ อาจจะมีเกณฑ์หมุนเงินสะดุดติดขัดได้ บางครั้ง ชาวลัคนาราศีมีน อาจจะต้องไปแบกรับภาระค่าใช้จ่ายหรือแบกรับภาระหนี้สินของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คู่ภรรยาคู่สามีหรือลูกหลานของคุณค่ะ ซึ่งชาวมีนบางคนเต็มใจที่จะทำแบบนั้น แต่บางคนก็ไม่ได้เต็มใจนะคะ ทำไปเพราะสถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณต้องทำ ชาวลัคนาราศีมีนจะได้เจอกับความวุ่นวายในเรื่องของการเงินการทองค่ะ คุณอาจจะต้องหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวทางด้านการเงิน คนใกล้ตัวของคุณมีภาระหนี้สินค่อนข้างมาก เขาหมุนเงินไม่ทัน หายใจหายคอไม่คล่องไม่สะดวก เลยต้องมาขอหยิบยืมเงินจากคุณ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอึดอัดและลำบากใจเป็นอย่างมากค่ะ โดยมากชาวลัคนาราศีมีนก็มักจะเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวหรือเครือญาติอยู่แล้ว ดังนั้นผู้คนก็จะจับจ้องมาที่คุณหากเขามีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ และสำหรับชาวลัคนาราศีมีนบางคน ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น มากกว่าช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลัน เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้วางแผน อาจจะเจอกับปัญหาสุขภาพ มีของเสียของพัง หรือค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกเหนือจากการจัดการของคุณค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนในระยะเดือนกันยายนนี้ยังเป็นช่วงที่คุณจะต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี ไม่เช่นนั้นนะคะ ปัญหาเหล่านี้มันจะสะสมและพอกพูนกระทบต่อคุณในระยะยาวได้ค่ะ ประการที่สอง ปัญหาที่อาจจะส่งผลต่อคุณในระยะเดือนกันยายนนี้ นั่นก็คือ เรื่องของคำพูดคำจาของตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ สำหรับประการที่สองนี้ถือว่าเป็นข้อที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มาก ชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังคำพูดของตัวคุณให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณได้ประสบพบเจอกับปัญหา ศัตรูจะเกิดจากการพูดการเจรจาของคุณ ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะเผลอพูดโดยที่ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดหรือพูดแล้วไปกระทบกระทั่งจิตใจของใครบางคน คุณต้องพยายามระมัดระวังจุดนี้ให้ดีนะคะ ความวุ่นวายจะเกิดจากการใช้อารมณ์ แต่ศัตรูมักจะเกิดจากการพูดการเจรจา เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพูดจะจาอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนเมื่อก่อนเคยพูดหยอกล้อทีเล่นทีจริงกับคนคนหนึ่งได้ ในระยะนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำแบบนั้นได้นะคะต้องดูสถานการณ์ ดูกาลเทศะดูตามความเหมาะสมให้ดีค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมีนว่า ให้ระมัดระวังการพูดหยอกล้อเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปพูดเล่น อย่าเพิ่งไปแซวคนอื่นมากจนเกินไปค่ะ อาจจะทำให้เขาโกรธขึ้นมาจริงๆ หรือเกิดความไม่พอใจได้ และชาวลัคนาราศีมีนให้ระมัดระวังการพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ระมัดระวังการพูดถึงบุคคลที่สามรวมไปถึงการพูดในด้านเสียๆหายๆของใครบางคน ตรงนี้ต้องหลีกเลี่ยงให้มากนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนถ้าคุณต้องการจะสื่อความหมายกับใครบางคน คุณพยายามจะสื่อความหมายแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าผู้ฟังเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจอย่างที่คุณพูดได้ ก็อาจจะส่งผลทำให้ความหมายนั้นผิดเพี้ยน ส่งผลทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะพูดจะจากับใครย้ำคิดย้ำทำสักหน่อย ย้ำความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะว่าเข้าใจตรงกันดีหรือไม่ รวมไปถึงการพูดการเจรจาในด้านการงาน ถ้าเกิดมีข้อผูกมัดข้อตกลงอะไร ที่คุณไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปตกลงค่ะ บางทีคุณเผลอไปรับปากไปตกลงไว้ไปเซ็นสัญญาไว้ สุดท้ายตัวคุณเองทำไม่ได้มันจะเกิดความเสียหายต่อมา และจะทำให้คุณเสียเครดิตเสียความน่าเชื่อถือค่ะ ดังนั้นการพูดเพื่อเป็นการรับปากกับคนอื่นก็ต้องระมัดระวังให้มาก คำพูดที่เปล่งออกมาแล้วมักจะเป็นนายเรามักจะเป็นเจ้านายเราค่ะ พูดอะไรออกมาแล้วต้องทำให้ได้ตามนั้น ประการที่สาม สิ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาต่อชาวลัคนาราศีมีน นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพค่ะ ในระยะเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทาง หรืออาจจะไม่ได้เดินทาง แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง อย่างเช่นการใช้เครื่องจักรที่คุณไม่ถนัด การปีนป่ายหรือการไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงๆ คุณต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะคะ สมัยก็ขอเตือนเอาไว้สำหรับชาวลัคนาราศีมีน การเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือทางอากาศก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุด การใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจต้องศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วน และการไปในที่เปลี่ยวไปไหนคนเดียวให้ระมัดระวังอันตรายที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ ขโมยขโจรหรือคนที่ไม่หวังดีต่อตัวคุณอาจจะเข้ามาทำร้ายได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ดูแลในเรื่องของอาหารการกิน มีเกณฑ์การแพ้อาหาร ท้องเสียอาเจียน หรือไม่เช่นนั้นช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดโรคระบาดที่เกิดขึ้นตามฤดูกาล อย่างเช่นช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโรคไข้เลือดออก ต้องพึงระมัดระวังให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ และถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็อย่าชะล่าใจในเรื่องของสุขภาพ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสามสิ่งสามประการ ที่สมัยอยากจะมาบอกมากล่าวมาเตือนกันให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ระมัดระวัง ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทจะดีที่สุด ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนคิดดีทำดีและพูดดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งดีงามทั้งหลายจะได้เกื้อกูลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ